เขาไม่ได้หยุดนะคะดิฉันขอยืนยันจากพื้นที่ที่ดิฉันดูแลอยู่ประท้วงจนกระดาษน่าจะเต็มฝั่งกัมพูชาไปแล้วมั้งคะประท้วงเยอะมากเราน่าจะมี action อื่นๆได้แล้วนะคะเราพูดกันมาเยอะแล้วค่ะว่าเราจะไม่ยอมเสียขาเพิ่มเติมและนี่เสียอีกแล้วก็อยากจะเห็น action ของผู้ใหญ่เช่นเดียวกันค่ะเออถามว่าจะมีการปะทะอีกครั้งไหมทหารเราพร้อมเพียงแต่ว่ารัฐบาลพร้อมหรือเปล่า
พูดถึงการขาดแคลนของงบประมาณนะครับจริงๆแล้วมันมัน
ค่ะ โอเค
ในการดูแล
เอ่อถ้าถ้าพูดถึงการขาดแคลนงบประมาณเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าเอ่อการดูแลทหารงบราชการก็คือราชการถ้าเกิดใครทำงานกับราชการจะเข้าใจกันนะคะว่ากว่าที่งบแต่ละอย่างจะผ่านได้ก็คือจะช้าหน่อยนะคะมีแต่ช้าหน่อยเพราะว่าทุกอย่างต้องผ่านการคัดกรองหลายขั้นตอนนะคะเอ่อเราก็จะรู้กันดีว่ามีแหละแต่ช้านะคะแต่ถ้าเกิดเราอยากดูแลให้ทันให้เร็วที่สุด มันก็ต้องมากับพวกเราเนี่ยแหละค่ะพลังของพวกเรานะคะคือถ้าระบบเงินราชการใช้ง่ายก็จะถูกโกงง่ายถูกไหมคะก็จะโกงง่ายกันอีกก็คือมันก็จะมีความข้อข้อดีและข้อเสียของมันในตรงจุดนี้เพียงแต่ว่าในในในส่วนของของความเพียงพอตรงนี้เนี่ยอย่าลืมว่าโรงพยาบาลไม่ได้ดูแลทหารอย่างเดียว ดูแลครอบครัวทหารด้วย ดูแลประชาชนด้วยแล้วเมื่อทหารเสียแขนเสียขาหรือบาดเจ็บขึ้นมาการดูแลครอบครัวของเขาก็เปลี่ยนไปเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ต้องดูแลอีกหลายคนนะคะทั้งพ่อทั้งแม่ที่แก่ทั้งลูกทั้งเมียหลายๆคนที่อยู่ที่เขาดูแลในตรงนั้น แต่ถ้าเกิดครอบครัวเขาของของคนที่เขาเสียสละเพื่อประเทศไทยบาดเจ็บด้วยล่ะหรือเจ็บป่วยด้วยล่ะเราก็ควรที่จะช่วยกันดูแลเช่นเดียวกันและนี่คืองบประมาณที่พวกเราที่พอจะช่วยดูแลตรงนี้ได้แล้วก็ยังมีพี่น้องประชาชนที่ทางโรงพยาบาลเองก็ดูแลนะคะประชาชนที่ยากจนถ้าเกิดคุณมาที่โรงพยาบาลคุณจะเห็นว่าเขามาเข้าคิวกันตั้งแต่เช้ามืดน่ะกว่าจะได้คิวคุณหมอซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายดังนั้นคนละเล็กคนละน้อยแต่ผมเชื่อว่าเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะดูแลพวกเขาได้ค่ะ
อย่างล่าสุดเลยเหตุการณ์ทหารเสียขา
อืมอืม
คนล่าสุด
โอ้ ผมว่าเป็นความเจ็บปวดหัวใจของ พวกเราทุกคนค่ะ แต่ถามว่าถ้าไม่ให้ทหารลาดตระเวนก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าในพื้นที่โดยเฉพาะอย่างพื้นที่ภาคสองเป็นพื้นที่เขาเป็นพื้นที่ป่ามันไม่มีเครื่องมือที่จะใช้ลาดตระเวนได้ต้องเป็นคนเดินเข้าไปดูตรงนั้นเท่านั้นแล้วก็เป็นแผนการของเขาอีกเช่นเดียวกันในการแอบเข้ามาตัดลวดหนาม เพื่อให้เราเข้าไปดูพอเข้าไปดูปุ๊บเขาก็จะวางระเบิดแบบนี้ซึ่งระเบิดยุคใหม่แบบใหม่ที่เขาวางเนี่ยมันเข็มมันเล็กมากค่ะเครื่องตรวจจับมันยากมากเลยค่ะทุกท่านค่ะแล้วทางที่เราเดินก็เป็นทางลาดตระเวนประจำของเราอยู่แล้วนะคะไม่ได้เดินเข้าไปล่วงล้ำหรือว่าบุกรุกอธิปไตยของใครเลย นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆเขาทำเพื่ออะไร มันมีเหตุผลมากกว่านั้นค่ะ เขาตัดลวดหนามให้เราเข้าไปดูพอเราเข้าไปดูโดนระเบิดปุ๊บตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เข้าไปยากสักนิดนึงก็คือต้องระมัดระวังเป็นพิเศษขณะที่เรากำลังระมัดระวังเป็นพิเศษคือทหารไม่ได้เข้าไปลาดตระเวนสักวันสองวันฝั่งนั้นจะเคลื่อนกำลังพล เข้ามาอีก หรือทำอะไรมากกว่านั้นอีกเขาไม่ได้หยุดนะคะดิฉันขอยืนยันจากพื้นที่ที่ดิฉันดูแลอยู่ ยังเห็นกำลังพลเพิ่มเติมนะคะทางฝั่งนั้นไม่ได้หยุดอะไรเลยดังนั้นสิ่งที่ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือเราไม่ได้เห็นความจริงใจของฝั่งฝั่งฝั่งนู้น ในการแก้ไขปัญหาเพื่อสันติภาพ นะคะแล้วก็ฝั่งไทยถ้าบอกว่าจะยื่นประท้วงอย่างเดียวดิฉันก็ไม่เห็นด้วย เพราะเราประท้วงจนกระดาษน่าจะเต็มฝั่งกัมพูชาไปแล้วมั้งคะ ประท้วงเยอะมากเราน่าจะมี action อื่นๆได้แล้วนะคะเพราะเรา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 พูดกันมาเยอะแล้วค่ะว่าเราจะไม่ยอมเสียขาเพิ่มเติมและนี่เสียอีกแล้วก็อยากจะเห็น action ของผู้ใหญ่เช่นเดียวกันค่ะ
แสดงว่าพี่บุ๋มมองว่าการแบบว่าที่เข้ามาแต่การการเหมือนเป็นการเริ่มจะก่อสงครามในครั้ง
เอ่อถามว่าจะมีการปะทะอีกครั้งไหมทหารเราพร้อมค่ะผมใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ ทหารเราพร้อมค่ะถ้าจะเกิดอะไรขึ้นทหารเราพร้อมเพียงแต่ว่ารัฐบาลพร้อมหรือเปล่า ทางภาครัฐพร้อมหรือเปล่าเพราะว่าต้องเข้าใจการทหารก่อนนะคะว่าการทหารของประเทศไทยไม่สามารถบุกเข้าไปในประเทศอื่นได้ถ้าไม่ได้รับอนุญาตหรือคำสั่งจากเบื้องบน จากข้างบนนะคะจากนายกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรืออะไรก็ตามนะคะก็ก็เพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยประเทศไทยของเราการแผนทหารคือได้แต่ตั้งรับ นะคะหรือการต้านการปะทะกันนะคะได้แค่นั้นเองดังนั้นถ้าถามว่าเราจะเอาพื้นที่คืนเราจะเอาปราสาทคืนเราจะต้องจัดการได้แล้วเพราะทหารเราเสียขาทั้งหมดอยู่คำสั่งจากข้างบน นะคะต้องเข้าใจระบบทหารตรงนี้สักนิดหนึ่งค่ะอืม
เมื่อกี้พี่บุ๋มก็พูดบนเวทีว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นให้ทหารดูแลชายแดนได้เลยแต่พี่บุ๋มจะดูแลประชาชน
ใช่ค่ะก็เป็นคำพูดที่พูดตั้งแต่วันแรก ก่อนมีการปะทะด้วยซ้ำไปว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเดิมปนัดดาคำเดิมค่ะ ทหารดูแลประเทศชาติดูแลชายแดนของประเทศไทยได้เลยส่วนบุ๋มปนัดดาคนนี้ก็จะดูแลประชาชนด้านหลังให้เหมือนเดิม นะคะก็จะดูแลกันอย่างนี้ค่ะก็แต่คราวนี้ก็คงจะถอยออกไปหน่อยนะคะเพราะว่าคราวที่แล้วลูกลูกระเบิดก็บาข้างหน้า ห้าร้อยเมตรกับแปดร้อยเมตรข้างหลังค่อมตรงกลางเลยค่ะนะคะก็ตอนแรกก็วางแผนที่เคยเห็นภาพบุ๋มอันนี้เฉลยเลยนะคะจริงๆแล้วเคยวางแผนการรบกันมาแล้วนะคะกับทางรองแม่ทัพภาคสองในวันนั้นนะคะท่านเป็นรองแม่ทัพภาคสองก็ถามว่าเออถ้าพี่รบกันตรงนี้นะชายแดนตรงนี้นะทีมบุ๋มอยู่ตรงไหนประชาชนจะอยู่ตรงไหน เอ่อทีมบุ๋มเนี่ยจะดูแล กลุ่มเปราะบางเป็นพิเศษนะคะถ้าสังเกตดูกลุ่มเปราะบางเนี่ยจะอยู่กับบุ๋มนะคะเพราะว่ากลุ่มนี้จะไม่ได้ยินการระเบิดค่ะ
พี่บุ๋มอยากให้เรื่องนี้มันจบยังไงคะเพราะว่าเรื่องนี้มันก็ยืดยื้อมานานมาก
อืม เอ่อส่วนตัว
ใช่
ส่วนตัวอยากให้จบยังไงประเทศไทยชนะค่ะ จบเลย ชนะเอาพื้นที่คืนยึดทุกอย่างกลับมาเอาฝั่งนั้นให้หมอบหมอบแล้วค่อยลากมาเจรจาน่าเกิดใจปนัดดาเป็นแบบนี้ค่ะไม่มีเรื่องอื่นเลยค่ะเพราะว่าเราอยู่ตรงนั้นเราเห็นการรบของทหารตรงนั้นเรา เราสู้กับทหารอยู่ตรงนั้นเราผ่านสนามรบมาแล้วเราพูดได้เลยว่าเราเห็นเราเห็นเลือดเราเห็นชีวิตของน้องๆอยู่ตรงนั้น แล้วเราเห็นการทำงานของทางฝั่งกัมพูชาว่าเขา เชื่อไม่ได้ยังไง ดังนั้นถ้าในถามใจปนัดดาตรงๆก็คือเอาให้หมอบ
แล้วค่อยมา
แล้วค่อยมาเจรจาเจรจาก็เจรจาไปเหมือนสงครามรัสเซีย เหมือนสงครามยูเครนอิสราเอลหรืออะไรก็ตามเขาก็รบก็รบไปเจรจาก็เจรจาไปมันก็ต้องทำหน้าที่พร้อมๆกันไม่ต้องรอเจรจาแล้วค่อยนั่นเพียงแต่ว่าไม่รู้ว่าติดอะไร แค่นั้นเองแต่แต่แต่ถ้าเกิดพูดก็พูดได้อะดิฉันก็ไม่ได้มีอำนาจไปตัดสินตรงนั้นได้ไงแต่เพียงแต่ว่าเราอยู่ตรงนั้นเราร่วมรบมากับเขาเราเราเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่เพียงแต่ว่าณวันเนี้ย มันก็แค่ได้เจ็บใจแค่นั้นเอง
พี่บุ๋มครับแม่ทัพภาคสองคนปัจจุบันนี้ความเชื่อมั่นของคนในพื้นที่ก็ยังให้เท่าเดิมกับท่านในมุมมอง
แม่ทัพกุ้งไหมบุ๋มว่าเปรียบเทียบกัน เอ่อถ้าถ้าจะเปรียบให้ให้เปรียบเทียบกับแม่ทัพกุ้งเอ่ออย่าเปรียบเลยดีกว่าค่ะเพราะว่าจังหวะการทำงานต่างกันนะคะจังหวะการทำงานต่างกันรอดูตอนถ้าเกิดมีการปะทะจริงๆแล้วดูรอรอดูดีกว่าว่าแม่ทัพแต่ละคนจะ action ยังไงบุ๋มว่าตอนนั้นอ่ะท่านอาจจะพิสูจน์ให้เห็นด้วยว่าก็ไม่ได้ต่างกันหรือการทำงานก็พอๆกันเพียงแต่ว่าด้วยจังหวะมากกว่าด้วยจังหวะการทำงานมากกว่าที่ที่ตอนนั้นท่านแม่ทัพกุ้งได้ action ชัดเจนได้ใจประชาชนนะคะบุ๋มว่ารอดูรอดูดีกว่าค่ะบุ๋มว่าทุกคนรักชาติไม่ต่างกันจากการได้ที่สัมผัสนะคะสัมผัสการการทำงานตรงนี้เพียงแต่ว่าอาจจะโดนข้างบนอ่าบอกว่าอย่าพึ่งนะคุยกันก่อนนะอ่าอะไรแบบเนี้ยบุ๋มว่าบุ๋มว่าอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจใครสักคนหนึ่งถ้ายังไม่ได้ดูผลงานนะคะอืม
ยืนยันอีกทีนะครับตอนนี้ปัญหาชายแดนวิกฤตไหมครับ
ถามว่าปัญหาชายแดนวิกฤตไหม อาจจะดูไม่ได้หึมห้ำเร็วเหมือนกับในการปะทะเดือนกรกฎา นะคะแต่ถามว่าตึงเครียดไหมตึงเครียดค่ะ
ณวันนี้ชาวบ้านยังผวาอยู่ไหมคะ
ชาวบ้านผวาไหมก็มีอยู่แล้วค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะยังไงก็ต้องเตรียมเก็บกระเป๋าเก็บความพร้อมไว้ตลอดนะคะแล้วก็มีการซักซ้อมกันตลอดค่ะว่าถ้าปั้งแรกปุ๊บเนี่ยตัวเองจะต้องไปเส้นทางไหนไปอยู่ตรงไหนไปทำอะไรแต่เพียงแต่ว่าบุ๋มว่าทุกคนพร้อมและเข้าใจ นะคะว่าว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วก็บุ๋มเองก็เตรียมพื้นที่ให้แล้วสำหรับบ้านประชาชนหลายๆหลายๆบ้านที่อาจจะเดินทางลำบากก็ทำบังเกอร์ไว้ให้เพิ่มเติมโรงเรียนเอ่ยอะไรเอ่ยบุ๋มทำเพิ่มเติมให้กับพี่น้องประชาชนไว้แล้วทุกคนพร้อมค่ะเพียงแต่ว่ารอผู้ใหญ่เท่านั้นค่ะ